งัดทั้งงัดงัด ก็เจอนกสู้กล้องอีกแล้วนะเพื่อนครับทุกคน นี่ฮะ น่าอยู่กับข้างแว่นถิ่นแดนใต้ยะราบ้านเรานะฮะหมี at the zoo part 2 เนี่ยเราก็อยู่กันที่เกาะลิงนะฮะเดี๋ยวเราลองไปเทียบเคียง time warp ระหว่าง GoPro 9 ขวามือครับแล้วก็ GoPro 8 ซ้ายมือนะครับว่าตัวไหนมันจะจึงนึ่งกว่ากันเดี๋ยวไปดูฮะดู time warp โดยรอบดูความสวยงามของเกาะลิงครับ โอเคได้แล้ว time warp ไปแล้วนะเราก็จะเห็นนะครับว่า GoPro 9 เนี่ยมันจะดู smooth กว่า GoPro 8 นะครับเรื่อง time warp นะครับอย่างชัดเจนเลยครับ GoPro 9 มันสามารถจะหยุดตรงช่วงไหนก็ได้ครับง่ายที่กว่า เปิด Google มันบอกว่าเป็นสถานที่ที่น่าสงสารมากที่น้อยคนจะรู้จักนะครับผมก็เลยจะมาช่วยโปรโมทโฆษณาซะหน่อยทุกคนผมช่างกรพาเที่ยวนะครับแล้วก็ที่อยู่ด้านหลังของผมนะฮะก็จะเป็น สวนสัตว์ห้วยทรายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นสถานที่เพาะพันธุ์สัตว์ป่านั่นเองนะฮะซึ่งข้างในมีสัตว์ป่าเยอะแยะมากมายนะครับเก้งกวางชะนีเดินเพ่นพ่านก็มีครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับที่เพื่อนเห็นอยู่นี้ครับขวามือก็จะเป็น GoPro Hero 9 Black นะครับซ้ายมือก็จะเป็น GoPro 8 Black นะครับเดี๋ยวเราไปเทียบเคียงเสียงนะครับสีสันความสวยงามนะครับว่าตัวไหนมันจะจึ๋งหนึ่งกว่ากันนะครับไปดูกันเลยต่อไปนะก็จะได้เวลา time warp กันแล้วนะครับ
จากที่สังเกตได้เราก็จะเห็นว่าเสียงของ GoPro 9 เนี่ยมันเสียงชัดเจนนะครับในขณะที่ไม่ได้ใส่ Media Mode แล้วครับ GoPro 8 ใส่ Media Mode นะครับแล้วก็ใส่ Rode Mic ด้วย
นี่ก็จะเป็นแมวดาว ส่วนนี้ก็จะเป็นหมีขอ อันนี้ก็จะเป็นกรงชะนีหมีขอเนื้อทรายลิงลมหรือหนังอายนั่นเอง มา หมีขอหน้าตาเป็นงี้นี่ หมีขอ ก็เป็นนกกระรางหัวงอกนั่นเอง มาดูหมีขอครับกำลังนอนตรงนี้นะก็จะเป็นข้างแว่นถิ่นใต้นะครับแถวภาคใต้นะแต่แถวยะราบ้านเรานี่เองนี่ ดูดิ ข้างแว่น ดูนะข้างแว่น นี่ผมก็อยู่กับข้างแว่นถิ่นแดนใต้ยะราบ้านเรานะฮะหมี at the zoo part 2ครับ
ก็ได้เวลา warp กันอีกรอบนะครับไปตามกรงชะนีแล้วก็กรงข้างแว่นนะครับและอีกหลายกรงแล้วครับเราก็จะเห็นสังเกตนะครับว่าภาพแสงสีเสียงนะครับของ GoPro 9 ก็จะชัดเจนกว่า GoPro 8 พอสมควรนะครับ
นี่ครับผมไม่รู้นกอะไรใหญ่มากครับผมเหมือนเหยี่ยว ตัวเบลเริ่มเลยฮะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะไอ้นี่ก็จะเป็นโหมด Cinematic นะครับขวามือก็จะเป็น GoPro Black ซึ่งซูมไม่ได้นะครับถ้าเป็น GoPro 9 Black เนี่ยจะซูมได้แล้วเห็นไหมเพื่อนฮะนี่นายแบบของเราครับผมเห็นไหมข้างขวามือ GoPro 8 ซูมไม่ได้นะ GoPro 9 ซูมได้เห็นไหม จึงหนึ่งมาก GoPro 9 อันนี้ก็จะเป็นโซนนกยูงไทย โซนเป็ดแดง แล้วก็โซนนกกระทุงนะครับนกตะกลุ่มนั่นเองนะครับนกกำลังรับน้ำอยู่ครับผมอากาศร้อนๆครับช่วงนี้ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่โซนกรงชะนีเกาะชะนีและนกหรือนกกาหังนั่นเองนี่ก็เป็นนกเงือกสีน้ำตาลวิ่งเข้าหาใส่กล้องเลย ทุกคนเย้ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่กรงนกเนี่ยครับโอ้โหนกหลากหลายสีสวยงามมากเลยสีสันเนี่ยนกนี่สู้กล้องนะฮะ เห็นไหมนี่เห็นไหม นกสู้กล้องเห็นไหมเนี่ย มีอยู่ตัวเดียวมันนอกนั้นวิ่งหนีหมดแล้วหางจุกตูดตัวเดียวที่คุ้นคนเห็นไหม เห็นไหม โอ้โห แจ่มเลยอะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับนกชื่ออะไร ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับกับนี่นกเงือกเห็นไหมโอ้โหดูคางสวยนะฮะ คางสีฟ้าเธอคอยสีน้ำทะเลเลยเนี่ยสวยสวยสวยแล้วก็นู่นนกเงือกเป็นนกกาหังครับผม สวยนะงอนโอ้โหธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามฮะ ดูฮะ ดูหัวเสียงอนโอ้โหสวยงามมากเลยฮะตัวใหญ่เบิ่มเลยก็เจอนกสู้กล้องไงแล้วนะเพื่อนครับทุกคน นี่ฮะ น่า ชื่ออะไรชื่ออะไร บอกชื่อมาชอบชื่อมา นั่นมีเต้นด้วยมีเต้นโยกด้วย นกกาหังนกกาหังมาฮะ อยู่กันที่กรงอนุบาลลิงชะนีบาดเจ็บและพิการแล้ว อ้อยใช่ไหมเอาไว้เลี้ยงช้าง มีไข่มีอะไรด้วย งัดทั้งงัดงัด ก็จะเป็นนกพิราบงอนวิกตอเรียนะครับมาจากต่างประเทศก็จะเป็นไก่ฟ้าสีทอง โอ้สวยสวยสวยดูสิฮะ สวยงามเลยทีเดียวครับเพื่อนครับ นี่คือไก่ฟ้าสร้อยทองไก่ฟ้าสีทอง นี่ก็ไก่ฟ้าสีทองเช่นกัน เราก็มาถึงด่านนกยุงไทยเหยี่ยวแดงไก่ฟ้าพญาลอและไก่ฟ้าหน้าเขียวเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นไก่ฟ้าหลังขาวครับนี่ไก่ฟ้าหลังขาวหน้าตานี่เป็นไก่ฟ้าจันทบูรณ์หรือว่าไก่ฟ้าจันทบุรีนั่นเอง กำลังออกกำลังกายอยู่เลย ยาฮูสู้กล้องหน้าดูตัวนี้ แจมแจมแจม ดูสิครับเพื่อนครับนกเงือกตัวนี้ดูเป็นมิตรนะฮะดูสู้กล้องดีจริง อ้าปาก ดูสู้กล้องแล้วกัน ปิดมันนี่เลย ดูครับเพื่อนครับมันโดดเป็นหมาเลย